สวัสดีครับเรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ hyundaicreta กันนะครับ จุ้ง จุ้ง เรากำลังทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อน hyundaicreta กันนะครับ ครับ ลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากได้ แผ่นกันความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง ติดแล้วใช้งานได้อย่างนานนะครับโดนน้ำไม่เปื่อยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับก็เจาะจง แผ่นกันความร้อนโอรานนะครับก็ผลงานติดตั้ง สามสิบกว่าปีนะครับเยอะแยะลูกค้าเยอะแยะมากมายให้เขามาไว้วางใจนะครับเป็นแผ่นร้อนที่ทนน้ำคือโดนน้ำไม่เสียไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนต้องไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับก็ไม่ห้อยไม่หลุดนะครับ ก็ ใช้เวลาแค่สามสิบนาที ตั้งอยู่สุทธิสารปากซอยอินธรรมระสามสิบแปดที่จอดรถกว้างนะครับ สามสิบนาทีก็กลับได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับแล้วก็มีวิดีโอแนะนำการติดตั้งให้นะครับลูกค้าก็สนใจก็ ติดต่อที่ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ลูกค้าใช้รถ hyundaicreta อยู่ก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ร้อนที่ทนน้ำทนทนร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานครับ